สวัสดีสมาชิกรถมือสอง Channel เพื่อนๆครับวันนี้มีรถกระบะแคป Triton Triton ถือว่าเป็นรถที่ดีที่สุดนะครับสำหรับ Mitsubishi นะครับมีการใช้กันมาอย่างหลาย gen เลยทีเดียวนะครับสำหรับวันนี้นะครับคันนี้เลยนะฮะราคาสุดว้าวครับรถเดิมๆนะครับเครื่องยังแรงนะครับไมล์แสนต้นๆเท่านั้นเอง กับ Triton นะครับผมราคาเพียงแค่ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท สดจัดได้เลยนะครับไม่ได้บวก แวต เพิ่มเลยนะเพราะว่าเป็นรถบ้านนะครับราคาดีแบบนี้ไฟแนนซ์ก็จัดได้เพื่อนๆนะครับสนใจอยากจองนะครับรีบเลยนะครับรถใช้งานยกสูงแบบนี้เดิมๆสวยๆนะครับ คุณภาพแน่นอนช่วงล่างนี่กิฟเลยนะเพื่อนๆนะครับแล้วก็ภายในอย่างสะอาดสะอาดดูแลอย่างดีนะครับผมนะครับรีบเลยนะครับผม คันนี้นะครับกับ Triton สองจุดสี่ GLS Plus นะครับแคป ปี สองพันสิบสาม ราคาเพียงแค่ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทครับเพื่อนๆสนใจ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สี่ ห้า สาม เจ็ด ห้า ทักไลน์หรือว่าโทรด่วนเลยนะครับ รถราคาแบบนี้ใช้งานดีๆแบบนี้นะครับต้องรีบจัดแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับขอบคุณที่ติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ